ปิดแล้วก็โยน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 
ฮึบผ่านไป สวัสดีครับ วันนี้ก็พบเจอกันอีกแล้วครับกับช่องคนบ้าเย่อฟิชชิ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ออกหมายครับออกหมาย ก็เป็นหมาย ให้ดูครับ เป็นหมายบ่อเดิมครับ หมายน้ำครับบ่อพันน้ำวันนี้ก็มาลองดูครับว่า จะมี ตัวให้เห็นหรือเปล่า ก่อนนี้ใช้ระยะ 3.6 นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองตก ก็เพิ่งตั้งทุ่นเสร็จก็น้าเขาลงไปแล้ว 2-3 ตัวเป็นปลาหมอไปแล้ว ก็เหมือนเดิมครับบ่อนี้ก็เน้นปลาหมอซะส่วนมาก แล้วส่วนปลาอื่นก็ค่อยหากันอีกทีนึงครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะเจอตัว หรือยังไงหรือไม่เจอ <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานกัน วันนี้คันที่ใช้เป็นระยะ 3.6 นะครับ 3.6 ก็ตกเป็นไม้ตาย ตกเป็นไม้ตายตะโกวิ่ง เหมือนเดิมครับ เกียร์ balance ไปแล้วครับไม้แรกครับ นี่มันไปอยู่ตรง รูนั่นหมดบ่ แน่
สิไปอยู่ผู้นั้นจังไดมันอยู่ในนี่
<laughs> มาแล้วครับตัวแรกมาซิมลางละปลาน้อย
โอ้ยคำนวณแล้วนะ
นะครับ ไม้แรกเมื่อกี้ไปไม่มีผลครับปลาเล็ก ตอดน่าจะปลาหมอเล็กครับตอนนี้ก็ หมอเล็กเยอะ ฮึบเอาโดนแล้วครับไม้นี่โดนแล้วมีตัวมีไซฟู ไซอ้วนครับตอนนี้ไซอ้วน อ้วนอยู่อ้วนอยู่ โอ้ กินลึกเยอะเก็บครับเก็บ หมอไซเล็กไซใหญ่ แต่ยังไม่เจอปลาใหญ่ เสียงดังดีครับบ้านนู้น นึกว่าเขาทะเลาะกันครับเขาคุยกันครับเขาไม่ได้ทะเลาะกัน <laughs> คุยกันเสียงดังดีมาก
ประชาคมเขา ว่ากูโยนไปจัง
ฮึบโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โยนไปจังไดมันคือจังบ่ถูก
ปลาหมอครับปลาหมอปลาหมอก็สวยอยู่ครับสวยอยู่เก็บ นะครับ
สงสัยเต้นไอ้แว่นหัว
นี่
ยังเงิน นะครับ
ฮึบ ฮ่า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  มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว บอกถ้าปลาเข้ามันจะเป็นอย่างนี้ ครับผม ปลาเรื่อยๆครับ ไปลุ้นต่อไป ตามหา โทฟี่ตามหาไซบิ๊ก ไปแล้วนะยอดไปแล้วไปแล้วเดี๋ยว ไปแล้ว ฮะโอเคครับวันนี้ก็มีหน้าดินครับ มีตกหน้าดินด้วยก็เดี๋ยวปลากินครับตอนนี้เดี๋ยวให้ดู ปลากิน โอ้แต่ไกลไปหน่อยเดี๋ยวให้
ปล่อยทิ้งไว้โดนบ่ได้นี่
<laughs> ครับปลากินอยู่คันหนึ่งครับ
บอกโอ้ย
เนี่ยปลากินคันหนึ่ง แต่หยุดดึงนะครับเดี๋ยวลองดู
ถึงแล้วยอดแล้วเนี่ยน้ำมาแล้ว กินแล้วก็โยนโยนโยน
ฮึบ โอ้ย <laughs> ปลาเล็กครับปลาเล็ก ปลาเล็ก เอามันข้ามไปไหนวะเนี่ย เอาข้ามไปไหนวะ ว่าข้ามไปนี่ละ
เอาเลยแต่มันเป็นมา
ว่ามันข้ามมันนี่มาไง มาครับตัวแรกของหน้าดินครับ โอ้ยพอได้อยู่ตะโกกครับ ตะโกก ฮึบหนึ่งสอง ฮึบโอ้ยตะโกกไซส์ อ้วนอยู่ครับ ดำอย่างเดียว ให้ดูครับ เกือกดินจนจะไม่เป็นตะโกกแล้วครับ ก็ไซส์ก็สวยอยู่ครับตะโกกหน้าดินตัวแรก โอเคครับไปลุ้นกันต่อ รุดเลยดิ ไฟแล้ว หลุดไปแล้วครับเขาแขวนกระชังไม่ดีครับโอเค ตัวต่อไป <laughs> เนี่ยครับเขาแขวนกระชังเนี่ย <laughs> ยัดลงไปแล้วมันหลุดออกข้างครับโอเคครับ อดตัวแรกตะโกกไซโต ไปครับลุ้นกันต่อหลังจากที่หลุดไปแล้ว <laughs> หลุดไปแล้วตะโกก ก็มาลุ้นปลาหมอกันต่อ จะได้ครับเมื่อกี้จัดกระชังไม่ดีครับ ล่วง <laughs> ลงไปในกระชังไปครับลุยต่อ ปั๊บเขาให้
มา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 ออกมาไกลแล้วมาได้กินเยอะแล้ว มานี่หน่อย
อึ๊บโดนแล้วครับมาแล้วมาแล้วปลาหมอบิน
มานี่มานี่มานี่
หมอบินครับไซส์สวยอยู่ ไซส์สวยอยู่3 นิ้ว เก็บครับเก็บ
ได้กินเหยื่อแล้วมาแล้วได้กินเหยื่อแล้วมาแล้วเขามาแล้วดิหำ
ฮะ
เขามาแล้วตัว
เอายังเข่า
ศพ เขามาหาเวียดห้อง แต่ว่ามันบ่ทัน ไอ้นี่ มันขึ้น
น้ำอะไรนะยอดนั่นนะอะไรวิ่งมา
ไอ้นั่น ปลาไอ้สะทง
ฮึบโอ้ยโดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วมาเลยปลาหมอ
บ่ได้เอาเบ็ดลงมาอีกจะขั้นอยู่บ่
ปลาหมอ
เออไปบ่บาน ปลาสะทงมันแลน ปลาสะทง
ไปแล้วนี่นี่นี่ไปแล้วนี่วิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว
มันพาแลนบ่น่ะ
เอาจนพาวิ่งครับไม่ได้ครับมันวัดไม่ค่อยติด
บ่ติดแล้ว เบิ่งแต่ของเขาเนี่ยว่ามัน
เอาพาวิ่งเก็บ
คือบ่แลน
ครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ มีปลาหมอครับปลาหมอมาเรื่อยๆ
มันจะบอก เนี่ย โดนไปสองเทื่อสาม
มาเรื่อยๆ
สองเทื่อสามเทื่อ บอกผู้เดียวมั้ย
วิ่งไปวิ่งไปจะวิ่งไปไหน <laughs> บอกแล้ว ให้มันวิ่งไป โอเคครับไซส์สวยอยู่เก็บ เก็บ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  สวยทุก ปากแฟนกระชังบ่ดีเนาะ
เฮ้ยสองตัวเลยตัวหำ
ฮะ โอเคครับมีกิจ เดี๋ยวนะ
ตัว บังหันมันขยับตัวนี้บังหัน
ยัง
มันไปสู้กัน
ตอน โดนกันโดนกันมันโดนกัน นะครับ
โดนกันที่บาทผม
มันโดนกัน
จำอันนี้ตัวนี้มันติดตั้งแต่ที่แรกเลยดิ
เอาไปอีกค่ะไหม
ติดไปทั้งปุ่นเอาลืมเข้าติดมาหาคน
มีป่ะไม่รู้ครับโอ้ยเบา หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
เลยมันเป็นแต่ขี้ข้า
อ๋อเนี่ยหลุดไปละ
โอ้ยเอาทิมเบ็ดนั่น
อ๋อมันหลุดเนาะมันหลุดไปละ
โอ้ย
โอ้ยหมุนมาผมขวางขึ้นนี่มา ปลายังนี่ โอ้ปลากดปลาขยง ปลาขยงน้อย
โอ้ยเกือบมันหลุด
ฮะ ไม่รุดไม่รุด
เอาจะเอาไปปล่อยเห็ดพันแต่ไข่เต็มของเลยวะ
ดูครับปลาขยง ปลาขยงตัวนี้น้อย <laughs> ปลาขยงตัวนี้น้อย เก็บเก็บเก็บ ติดปะ
หลุดว่ะ
มันยังบกินไปว่ามันหลุดไหม ปลายังบกินกับว่าปลาหลุดเว้ย เก็บเก็บเก็บครับเก็บตัวอ้วนๆอยู่ ครับก็มาดูกันต่อครับเมื่อกี้ก็ เบ็ดหน้าดินครับแต่ปลาขยงไปตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็มาดู อะไรนะ หลิวต่อ เราก็ตกหลิวไปต่อ ตกปลาหมอไปเรื่อยครับ ตอนนั้นก็ลุ้น เรามีลุ้นสองทางครับหาปลาก็ต้องลุ้นสองทาง สามทางสี่ทางได้ก็ดี
ตัวใหญ่ๆเลยแม่
ต้องลุ้นตัวโต
ปั๊บ
ปั๊บ โดนโดน
เป๊ะ
โดนโอ้ยไซส์สวยไซส์สวยตอนนี้ไซส์สวย โอ้ไซส์ โอ้ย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 เจ็บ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  <laughs> เข้ามา เชียวเอ็น12 ปอนด์ดึงให้เบิ้งนี่ <laughs>
โอ้ยแล้วมันบ่แล่นลงล่างกันเนาะเบิ่งเลยตัว บ่ได้
นี่อ่ะมันอยู่ตรงนี้ <laughs> มันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ปลาหมอ
บ่ตัวน้อย
นะ
ตัวใหญ่ๆคน
มาตัวเล็กป่ะ
บ่กันพยายามขัดดึงดึง
ช่วงนี้ปลาก็ค่อนข้างห่างตัวนะครับอย่างที่บอกครับ ก็เดี๋ยว มีตัวเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ ปลาหมอขนาดปลาหมอยังห่างตัว หน้าดินไม่แตะเลยครับ เงียบเงียบคลิปเลย ครับผมก็ตอนนี้ก็ สมควรเก็บเวลาครับก็เดี๋ยว น้าเขาจะไปธุระครับก็เลยขอกลับกันนี้ก็เดี๋ยวส่งให้ดูผลงานครับวันนี้สองคน ปลาหมอ นี่ครับผลงานของวันนี้ครับก็ดู ปลาหมอทั้งนั้นเลย ก็สองคนนะครับก็ส่วนมากจะเป็นหมอตะกับ ไซส์สวยๆอยู่ ก็ครับผม ก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลาจริงก็วันนี้ก็ลาแค่นี้ครับก็อย่าลืมเพื่อนๆครับกด subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับคนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับก็จะไปหมายไหนต่อไปก็ ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ